بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับส่วนหนึ่งในความยุ่งยากในปัญหาในอุปสรรคความยากลำบากในการใช้ชีวิตของเรานะผมคิดผมคิดว่ามีอยู่หนึ่งประการที่เป็นปัจจัยสำคัญ ครับวันนี้ผมมีเทคนิคมีวิธีการมีหลักการที่จะทำให้ชีวิตของเราง่ายกว่าที่คิด ความสุขของเรานั้นง่ายกว่าที่คิด ครับหลักการนั้นคืออะไรครับ หลักการนั้นคืออย่าแทรกแซงเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าแทรกแซงกิจการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องของอัลลอฮ์งานของเราพี่น้องครับจากงานของเราเราทำงานของเราอย่าแทรกแซงเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับดูอายะกุรอานพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่าเรื่องของอัลลอฮ์งานของเราคืออะไรว่าไม่ยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครยาบุคคลใดก็ตามที่มีการตักวา มีความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงบันดาลให้เขานั้นมีความมีความง่ายครับมีทางออกในปัญหาในอุปสรรค ไม่พอพี่น้องครับวายะรุซุกฮุมินไฮซุลายะฮตะซิบและพระองค์จะทรงประทานปัจจัยริสกียังชีพให้กับเขา นั่นพี่น้องครับ สิ่งเดียวที่เราจะต้องมีอยู่เป็นงานของเรางานของเราที่เราจะต้องทำ <coughs> พันธกิจของเราที่เราจะต้องทำ และอย่าไปได้อย่าได้ไปไปก้าวก่ายงานของเรางานของเราคืออะไรฮะงานของเราของเราคือตักวาพี่น้องครับ แสวงหาความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้เราใช้ให้ทำอะไรเราทำสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเราเรื่องอะไรเราออกห่าง นั่นคืองานของเราส่วนเรื่องของริสกีปัจจัยยังชีพส่วนในเรื่องของการแก้ไขในปัญหาอุปสรรคหรือความสำเร็จ ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเราไปน้องครับเรื่องใครครับเรื่องของอัลลอฮ์ เรื่องของอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทรงทรงการันตีว่า ยะญะอัลละฮูมัครยาพระองค์จะทรงให้เรื่องราวต่างๆของเขาปัญหาอุปสรรคต่างๆของเขานั้นมีทางรอดมีทางออก วะยะรุซุกฮุมินไฮซุลายะฮตะซิบและประทานริสกีปัจจัยยังชีพให้ เห็นไหมฮะนั่นเรื่องของอัลลอฮ์ครับความสำเร็จหรือไม่ความหรือไม่สำเร็จ ริสกีปัจจัยยังชีพจะได้มากได้น้อยไม่ใช่เรื่องเราพี่น้องครับเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่สบายเป็นไม่สบายไปหาหมอพี่น้องครับหน้าที่เราคือไม่สบาย กินยาหาหมอขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หายหรือไม่หาย ติดหรือไม่ติด ไม่ใช่เรื่องเราพี่น้องครับและไม่ใช่เรื่องของคุณหมอ เรื่องใครครับเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือเรื่องที่มันมีความสำคัญพี่น้องครับ เงินทองครับหน้าที่เราคือแสวงหาริสกีที่ฮาลาล ออกก่อนจะออกไปหาริสกีได้ละหมาด ได้ทำตามกฎกติกาจะค้าจะขายเรื่องของเราคือให้ความง่ายความสะดวกอย่าไปค้าขายที่มีการ <coughs> คดโกง อย่าไปค้าขายในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม หน้าที่เราและขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเรื่องของริสกีเรื่องของเราส่วนกำไรได้ไม่ได้ยังไงไม่ใช่เรื่องของเราแต่เรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นไหมฮะว่า แบ่งให้ถูกไปน้องครับเรื่องของเรานั่นคือ ตักวากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำตามบัญชาใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอัลลอฮฺทรงค้ำประกัน เรื่องให้กับเราแต่ปัจจุบันนี้คือเราทำสลับกันพี่น้องครับเราเอาเรื่องของอัลลอฮ์มาทำและเราปล่อยปละละเลยหน้าที่ของเราที่มีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สังเกตเห็นไหมครับวันนี้เราเหนื่อยเราลำบากเพราะเราไปโฟกัสอยู่กับผลสำเร็จอยู่กับเงินต้องให้ได้เงินเหมือนว่าเงินอยู่เป็นความสามารถของเรา ความสำเร็จอยู่ที่ความสามารถของเรา ทำให้หลายคนนั้นนะครับเหนื่อยหลายคนนั้นทุ่มเทหลายคนนั้นเครียด หลายคนนั้นมีความยากลำบากในชีวิต เรียนหนังสือ จะให้ได้นะครับหน้าที่จะต้องให้ได้หนึ่งที่หนึ่งที่สองที่สาม ไม่ใช่พี่น้องครับผลที่ออกมานั้นเป็นเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่หน้าที่เราคือดูหนังสือเรียนหนังสือนะครับขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เสร็จแล้วได้ไม่ได้อยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่เรานั้นพลาดกันพี่น้องครับ ดูอีกหนึ่งอายะห์พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า วะมุรอะฮละกะบิศศอลาห์จงใช้ครอบครัวท่านให้ละหมาด ลานัสอะลุกะริซกอเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ขอริสกีจากท่าน ยิ่งไปกว่านั้นนะฮนุนะรซุกุกะ เราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ประทานริสกีให้ เห็นไหมนั่นเรื่องริสกีเงินทองปัจจัยยังชีพ เป็นเรื่องของอัลลอฮ์พี่น้องครับ เรื่องของอัลลอฮ์อย่าไปก้าวก่ายเรื่องของอัลลอฮ์อย่า ไปทำแทนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการโฟกัสโดยการเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทโดยไม่ ทำหน้าที่ของตนเอง หน้าที่ของเราคือให้ได้ละหมาดพี่น้องครับ ได้ละหมาดได้ใช้ครอบครัวให้เราได้ละหมาด ได้จำจีจำชัยครับสอนลูกให้ละหมาดโดยองค์รวมหน้าที่เราคืออยู่ในกรอบประการศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเสร็จแล้วเรื่องริสกี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงค้ำประกันแน่นอนเราต้องแสวงหาริสกีเราไม่สบายเราหาเราหาหมอเรามีปัญหาเราเราแสวงหาหาทางออกแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วย ให้เรานั้นได้เจอทางออกที่ดีให้มีปัจจัยให้มีช่องทางพบช่องทางที่แสวงหาริสกี ความง่ายความสะดวกก็จะเกิดขึ้นกับเรา วะมัยยัตตะกิลลาฮะยะจอัลละฮูมินอัมริฮิยุสรอ บุคคลใดก็ตามที่ตักวากับอัลลอฮ์ยำเกรงกับอัลลอฮ์ แน่นอนพระองค์จะส่งให้เรื่องราวต่างๆของเขานั้นง่ายสะดวกมีทางออกที่ดีเจอในสิ่งที่ดี นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญพี่น้องครับ เรื่องที่มีความสำคัญ และเราทำไม่ถูกต้อง ปรับตัวใหม่พี่น้องครับแบ่งแยกให้ออก ครับให้ถูกทาง เรื่องของริสกีเป็นเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความสำเร็จเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หายไม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สอบได้ไม่ได้ครับสอบได้ ระดับใดเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หน้าที่เราคือทำหน้าที่ของเราได้ทำตามหลักการศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้อิบาดะห์สักการะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วความง่ายความสะดวกจะเกิดขึ้นผมมีหลายกรณีพี่น้องครับเห็นโรงเรียนผู้ ผู้อำนวยการโรงเรียนท่านหนึ่งพี่น้องครับ ท่านนะครับหน้าที่ของท่านท่านจะรู้หน้าที่ของท่านคือสอนหนังสือให้ลูกศิษย์นั้นได้ ได้มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ก่อให้เกิดการตักวา ครับท่านมั่นใจอยู่ในสิ่งนี้คือให้ทำสิ่งนี้โรงเรียนสอนสอนไม่จะสอนศาสนาล้วนๆหรือสอนบูรณาการหลักสำคัญคือให้ผลิตลูกศิษย์มาให้เป็นคนที่เป็นมุมินที่สมบูรณ์มีการตักวายำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุ่มเทสรรพกำลังนั้นตอบโจทย์ในเรื่องนี้พี่น้องครับเสร็จแล้วเขามั่นท่านมั่นใจพี่น้องครับว่าเรื่องริสกีปัจจัยยังชีพนะครับความสะดวกต่างๆอัลลอฮฺจะให้มาเรื่องโรงเรียนสร้างโรงเรียนสร้างหอพัก ครับ เรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความสำเร็จแต่หน้าที่ท่านคือออกแสวงหาแต่ไม่ทิ้งหลักสำคัญคือให้ได้สอนให้ครูได้มีทิศทางเดียวกันไปในทิศทางนี้ให้มีตักวา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นะครับติดต่อประสานกับใครอัลลอฮฺให้ง่ายสะดวกในการสร้างโรงเรียนในการสร้างมัสยิดอินชาอัลลอฮฺอัลลอฮฺให้ง่ายสะดวก เห็นไหมฮะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมา อีกหลายคนพี่น้องครับผมสังเกตเห็นนะครับหลายคนที่จบจากต่างประเทศโดยเฉพาะจบที่ได้ทุนการศึกษามาพี่น้องครับทุนการศึกษามานั้นทางนะครับ ทางมหาวิทยาลัยนะครับให้ให้ทุนในการเรียนหนังสือทุนในการกินในการอยู่ในตั๋วเครื่องบินไปเพื่อออกมานั้นจะได้ทำงานศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มีคนบางคนพี่น้องครับจบมาแล้วทำงานไม่ได้สอนหนังสือไม่ได้เผยแผ่หลักการศาสนาที่ถูกต้องนะครับนำธุรกิจนะครับมามาอยู่ในวนอยู่ในวังวนของธุรกิจครับซึ่งห่างไกลจากเรื่องศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โฟกัสอยู่กับเรื่องปัจจัยในดุนยานี้จะกินจะอยู่อย่างไรโดยลืมในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลายคนประสบความล้มเหลวในธุรกิจพี่น้องครับหลายคนประสบปัญหาหนี้สินมีปัญหามีอุปสรรคนะครับในชีวิตในการทำธุรกิจพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาครับเพราะอะไรฮะเพราะหน้าที่ของคนที่ที่รู้ศาสนาผู้รู้หลักสำคัญคือให้ความรู้ให้การความเข้าใจในเรื่องของศาสนา นะครับเรื่องของ ความสำเร็จริสกีเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงค้ำประกันเมื่อเราหนักแน่นกับเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะให้ง่ายสะดวก ในเรื่องของดุนยานี้พี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่เรามีความสำคัญสิ่งที่เรานั้นจะต้องต้องใส่ใจอีกเรื่องหนึ่งที่ฝากไว้พี่น้องครับเรื่องของการขอดุอา นะครับเรื่องการขอดุอา เราท่านหน้าที่ของเราคือขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนรับหรือไม่รับรับได้เมื่อไรจะตอบรับรับอย่างไรไม่ใช่เรื่องเราพี่น้องครับเรื่องใครครับเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราอย่าไปก้าวก่ายเรื่องของพระองค์นะครับจะต้องได้แบบนั้นต้องต้องต้องแบบนี้ ต้องเหมือนที่เราต้องการ ไม่ใช่เรื่องพี่น้องครับเรากำลังก้าวก่ายเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งพระองค์ทรงยิ่งใหญ่พี่น้องครับ อูดุอูนีอัสตะยิบละกุมขอกับเราเสียเราจะให้หน้าที่เราคือขอพี่น้องครับ เรื่องให้เรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าไปก้าวก่ายเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าไปก้าวก่ายเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เมื่อไรอย่างไรไม่ใช่พี่น้องครับไม่ใช่เรื่องของเรา เป็นเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นท่านอิบนุอุมัร ท่านท่านอุมัรบินค็อฏฏอบกล่าวคำหนึ่งที่ที่มีความสำคัญครับ ท่านกล่าวว่า เรื่องการรับดุอาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องการรับดุอาอิสติยาบะตุดุอาการรับขอดุอาเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องจริงจะไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญอะไรเลยนะครับเพราะเรื่องสำคัญของเรานั้นคือขอดุอา เพราะอัลลอฮ์รับแน่นอนครับอัลลอฮ์ค้ำประกันครับอุดอูนีอัสตะยิบละกุม ขอกับเราสิเราจะให้ วะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบอุญีบุดะวะตัดดาอีอิซาดะอานครับเราจะอยู่ใกล้บ่าวของเราเมื่อเขาขอเราก็จะให้เห็นไหมครับว่าอ๋อหน้าที่เราคือขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอด้วยความมุ่งมั่นขยันขยอในการขอประพฤติตนอยู่ในกรอบหลักการศาสนานั่นคือเรื่องของเรา ส่วนรับ เมื่อใดจะให้อะไรกับเราไม่ใช่เรื่องเราพี่น้องครับที่จะไปกำหนดเพราะเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรามั่นใจกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราวางใจในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราคิดบวกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเรามานั้น เหมาะสมคู่ควรอาจจะไม่ได้ดังที่เราต้องการแต่นั่นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาหน้าที่เราคือยินดียอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับ ว่าวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในกรอบ ครับเส้นที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางไว้กรอบเราอยู่ขนาดนี้ อย่าล้ำเส้นอยู่ในเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับความง่ายความสะดวกจะเกิดขึ้นดังนั้นถ้าหากว่าใครไม่อยู่ในเส้นดังกล่าวไปนะครับล้ำเส้นอยู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาคืออะไรฮะวะมันอะรฎอันซิกริฟะอินนะละฮูมะอีชะตันดันกะวะนะฮชุรุฮุเยามัลกิยามะติอามา บุคคลใดก็ตามที่ห่างออกจากการนำลึกถึงเรา จึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ชีวิตของเขานั้นมีความยากลำบาก มีปัญหามีอุปสรรคนะครับมีความเครียดที่จะเกิดขึ้นมา และในวันเกียรมาเราจะให้เขาเกิดมาในสภาพที่ตาบอด นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจไปนะครับ นั้นขอให้เราได้กลับมาถึงหลักการที่มีความสำคัญครับ เรื่องเรื่องของเราหน้าหน้าที่ของเราเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หน้าที่ของเราคือได้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ได้ตักวากับอัลลอฮ์ได้แสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ทำในสิ่งที่ ชะรีอะห์บทบัญญัติของเราใช้เรานะครับ เสร็จแล้ว ทำในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้เราทิ้งในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามเรา ส่วนเรื่องผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรเป็นเรื่องของอัลเลาะห์ครับและอัลเลาะห์ ค้ำประกันกับเราพี่น้องครับสัญญากับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วพี่น้องครับ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปว่าจะต้องแน่นอนสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนัลลอฮะ ยาอิบาดีอินนีฮัรรัมตุซุลมะอะลานัฟซีโอบ่าวของเราเอ๋ยเราถือว่าการซอเลมกับการคดโกงการไม่ทำตามสัญญาเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับเราแน่นอนอัลลอฮ์ไม่ซอเลมเราไปน้องครับเมื่อสัญญาก็คือสัญญา ให้ก็คือให้ ครับ มอบก็คือมอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับ อยู่ที่เราอยู่ที่เราเองเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีความมุ่งมั่นศรัทธา ความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์นั่นจึงเรื่องที่มีความสำคัญนั้นฝากไว้พี่น้องครับว่า หน้าที่ของเราเรื่องของอัลลอฮ์อย่าสลับกัน อย่านำเรื่องของอัลลอฮ์ มาเป็นหน้าที่เราไม่ใช่พี่น้องครับหน้าที่เราคืออะไรครับหน้าที่เราคือเป็นบ่าวของอัลลอฮ์วะมัยยัตตักิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครยาวะยัรซุกฮุมินฮัยซุลายะฮตะซิบ หน้าที่เราคือ ตักวากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับส่วนสิ่งที่อัลลอฮ์จะให้กับเราคือ ยะญะอัลละฮูมัครยา จะให้เขามีทางรอดมีทางออก วะยัรซุกฮุมินฮัยซุลายะฮตะซิบและจะให้เขานั้นมีริสกีปัจจัยยังชีพที่ เกินกว่าที่เขาคิดนึกขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบันดาลให้เราท่านทั้งหลายนั้นเป็นบุคคลหนึ่งที่ครับที่อยู่ใน กรอบหลักการของเราอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์